สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ฟังอจนะ ตอนนี้อจอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับ พระพุทธรูปเนี่ยอยู่1ใน 7 สัปดาห์เสวยวิมุตติสุขนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะ มาอธิษฐานขอบารมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอาทิตย์ เทวานพเคราะห์ที่ประจำคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ หากคุณได้มีโอกาสมากราบที่นี่นะครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงผ่านไพ่หนึ่งใบสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับร่างทรงครับ ความหมายเขาบอกว่าหากคุณกำลังเดือดร้อน หากคุณกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ ให้คุณมาขอบารมีของพระพุทธโพธิญาณหรือปางถวายเนตรที่นี่ครับ จะช่วยส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยมีคนช่วยเหลือ มีมือที่ 3 มีบุคคลที่ 3 เข้ามาช่วยเหลือ และในนั้นนะ หมายถึงว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพ่อค้าคนกลางในหน้าที่ดินทำอาชีพที่เกี่ยวกับความยุติธรรมต่างๆนะครับ เขาจะเรียกว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากๆในอาชีพของคุณ ให้คุณมากราบนะ คนเกิดวันอาทิตย์จำเป็นที่จะต้องมานะ แต่ถ้าคนไม่ได้เกิดวันอาทิตย์ก็มาได้เช่นกัน เพราะบารมีครูบาอาจารย์ได้บอกเอาไว้ผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ